ทำไมอยู่ดีๆผู้ชายหายไป ผู้หญิงชอบหาเหตุผลในเรื่องนี้เหลือเกินทำไมนะคุยกันอยู่หายไป คุยอยู่ก็เฟดเอาหายไป มันเป็นไปได้หลายอย่างมาก 1แม่งมีเมียแล้ว 2แม่งเมียจับได้ 3เขาอาจจะแบบติดธุระอะไรทั้งบ้านอะไรแบบว่ารู้ตอนนี้เขาไม่สนใจความรักแล้ว แต่ทั้งหลายทั้งปวงเลยคือมันไม่อินกับคุณ เพราะถ้ามันอินอยู่มันไม่หายไปไหน แต่ถ้าเกิดว่ามันหายไปแสดงว่ามันไม่อิน แล้วคุณก็ไม่ต้องมานั่งเสียใจแล้วหาเหตุผลว่าทำไมไม่ต้องไปหานะครับก็คนมันไม่ได้ถูกโปรแกรมมาให้รักเราวันนี้ มันก็ยังไม่รักเราอ่ะมันก็ไป ดังนั้นหน้าที่เราสำหรับในความรัก ถ้าเกิดว่าคุยกับใครสักคนแล้วเขาเลย ghosting อยู่ดีวับหายไป ช่างแม่งก็แค่คนแปลกหน้าคนหนึ่งที่เดินผ่านมาในชีวิต วันนี้มันก็ออกไปตามทางของชีวิตมันแล้ว คุณก็เดินต่อ แล้วก็ไปหาคนที่เขาอินกับคุณจริง ๆ ให้ได้ซะนะครับเดี๋ยวมันมีอีกเต็มไปหมด แต่ยืนอยู่เฉยๆมันไม่เข้าไปนะคุณต้องเป็นคนเขาเรียกว่าไปหยอดซ้ายหยอดขวาไปกระบอก passion ไปกระตุ้นอะไรตรงนี้ขึ้นมาด้วย มันถึงจะเขาเรียกว่าโอกาสในชีวิตจะได้เปิดกว้างอะไรแบบนี้ ถ้าทำไม่เป็นลงไปเรียนคอร์สผมคัมภีร์เสน่ห์เดี๋ยวคุณจะเลิกถามคำถามนี้ เพราะคุณจะสามารถโปรยเสน่ห์กับคนรอบข้างๆ ได้หมดเลย โดยที่คุณไม่คิดอะไรมากมาย แล้วหลังจากนั้นนะครับเสน่ห์พอเสน่ห์ของคุณขึ้นมาสูงสุดปุ๊บปุ๊บคุณก็ค่อยคัดเอาละกัน คนเรียนและรีวิวมาบอกโอ้โหไม่นึกเลยว่าชีวิตนี้อายุ 50 กว่าจะหอมหวนได้ขนาดนี้ อยากเป็นแบบนี้ไหมล่ะทักเข้ามาครับ